สาระ59 วิค่ะ เวลาสงสัยว่าไฟล์นี้เป็นไวรัสหรือเปล่าหรือแอนตี้ไวรัสตัวไหน สามารถตรวจจับได้เราก็จะอัปโหลดขึ้นไปที่ virustotal.com นะคะ มันก็จะบอกเลยว่าค่ายไหนตรวจเจอค่ายไหนตรวจไม่เจอเราทั้งมี behavior ว่าปกติมันจะมีพฤติกรรมยังไงรันคำสั่งอะไรบ้าง มี hash มี hash อะไรที่เกี่ยวข้อง แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการพัฒนาตัว exploit ตัว malware บางอย่างที่ไม่อยากจะให้มันตรวจจับและคุณอัพขึ้นไป VirusTotal ซึ่งมันมีความเสี่ยงว่าเขาก็จะเอาไปแชร์ตามค่ายแอนตี้ไวรัสแล้วมันก็จะอัปเดต signature สุดท้ายทุกคนทุกเจ้าก็จะสามารถตรวจจับสิ่งที่คุณเพิ่งพัฒนาได้ ก็จะพยายามหาเว็บอื่นที่เป็นทางเลือก เช่น antiscan.me นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วเราจะมีวิธียังไงที่จะหลบการตรวจจับของแอนตี้ไวรัสได้ ซึ่งแอนตี้ไวรัสก็จะมีเทคนิคอย่างพื้นฐานตรวจ signature ก็จาก hash ใช่ไหมคะคุณแค่เปลี่ยนบางตัวเนี่ย hash มันก็เปลี่ยน แต่แน่นอนเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้มีแค่เทคนิคในการตรวจ hash และแอนตี้ไวรัสส่วนใหญ่ก็จะมีเทคนิคที่เรียกว่า heuristic ดูหลายๆอย่าง ดูชื่อฟังก์ชันกรองชื่อฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ยที่คุณอาจจะ obfuscate แบบว่าให้มันใช้ eval ใช้อะไรที่แบบหลบเลี่ยง keyword ที่มันจะไปตรวจจับได้ หรือเขาอาจจะไปตรวจแบบ behavior analysis ที่เขาเอาไปขังใน sandbox แล้วดูพฤติกรรม